พี่ ท้องอ่ะหนูท้องเสีย จริงจัง
อุ้ย
ไฟเดียวไฟเดียว
เมื่อกี้
ไฟเดียวไฟเดียวไฟเดียว
กูสั่นหมดแล้วเนี่ยโอเค
จะบอกว่าฝั่งได้มีคนลุกไม่เป็นด้วยคือ ลุก
กูไม่บอกด้วยกูไม่บอกด้วยว่ากดอะไรกูไม่บอก
กูอยากชอบตัว
ช่วยดูด้วยช่วยดูด้วย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
หลังหน่อยหลังหน่อย ไม่น้อยมาตรงนี้ข้างหลังอ่ะ กูก็เลยบอกว่าจูชุบเลย
แลกพี่ดิแลกพี่ดิ
สลับฝั่งครับสลับฝั่งสวยแค่นั้นแหละ
กูได้ขี้แล้ว
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ไปหนูแฮมไปอื้อได้
พ่อแบก
ค่อยๆ
ใครช่วยคุยนะสื่อสารนะสื่อสารนะ
จริงๆก็ไฟเหมือนเดิมเลย
ซ้ายขวา
กันได้หรอพี่เจอ
สิ่งกีดขวาง
ได้ตรงนี้ได้ เดี๋ยวระวังเปิดปืน
ใครจะตายบอกนะ
มี ใครจะตายตอนนี้ก็ปั๊มยา
ระวังระวังปืนนะ
มีมาชาเต้ด้วยนะ
ตัดไปแล้วก็หลบมาแล้วจะเข้าพี่ดิวะ
โอ้คือผมยืนหน้าคนเดียวอะผมก็ไม่กล้า
เอาดิเอาดิเอาดิจะตีดิจะตีดิ
คนอ้อมไปนะ
มา
ต้องมาหน้ามาต้องมาหน้าเวลา
ขวาขวาไปที่ล่วง
ขวาคนเดียวอะขวาคนเดียวอะขวาคนเดียวอะ
ลุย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 
ปล่อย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 
หลังหน่อยมา
โทษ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 
สวยพี่
หลังหน่อยหลังหน่อย
โทษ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 
พี่มาเชเต้ฟันดิ
ปล่อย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 
มันมีปัญญา
เหลือสองตัวเหลือสามตัวเหลือสองเหลือสามตัวเหลือสามตัวสี่ตัว
สวยสวยปัญญา ปัญญานี่กูเองกูเองมี
มันชุบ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 
เอ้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 
มันชุบคนนึงมันชุบคนนึง
นี่มีดมีด
มีดมีด
มีด
เจ๊โทษ
ลูกฝั่งขวาพี่
ไม่น้อยมาตรงนี้ข้างหลังอ่ะ
คุณอาคุณอาคุณอาหน่อย
เฮ้ยตัวฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยที่เหลือสนับวิ่งต่อยสนับวิ่งต่อย
สวย
เฮ้ยไม่อยู่
กูสไลด์เปิด โทษเอายาวมึงเอายาวเอายาวเอายาวสวยสวยยาวไปยาวไปยาวไป
ไหวว้าว หมดบ้างหมดบ้างหมดบ้าง
หมดหมดหมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสวยสวยสวย
หมดหมด
สวยสวย
ไม่ยิงวะกำนันไม่ยิงวะครับเดี๋ยวเขายิงหาก่อน
หาดูหาดู
มันแอบชุบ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 
ไหน
ชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลย
นี่เขายิงแล้วเขายิงแล้วเขายิงแล้ว
โอ้ยเหี้ยยิงช้าไอ้เหี้ยแล้วกูเปลืองไงเหี้ย
เนี่ยมันเกี่ยวฝั่งขวาที่ไม่มีมีดตัวปั๊มยาแทงไม่ได้เลย
พี่ ท้องอ่ะหนูท้องเสีย จริงจัง
อุ้ย
ไฟเดียวไฟเดียว
เมื่อกี้
ไฟเดียวไฟเดียวไฟเดียว
กูสั่นหมดแล้วเนี่ยโอเค
จะบอกว่าฝั่งนู้นมีคนลุกไม่เป็นด้วยคือ ลุก
กูไม่บอกด้วยกูไม่บอกด้วยว่ากดอะไรกูไม่บอก
กูอยากชอบตัว
ช่วยดูด้วยช่วยดูด้วย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
หลังหน่อยหลังหน่อย
เลือดอย่างช้า
หน่อยมาตรงนี้ข้างหลังอ่ะ กูก็เลยบอกว่าจูชุบเลยแล้ว
แลกพี่ดิแลกพี่ดิ
สลับฝั่งครับสลับฝั่ง
เอาแตกไปเลยแตกไปเลย
เอ้ยถ้าหนูกูบอกให้หลงมันขึ้นผมเลยเพราะเดี๋ยวกูยิง
ได้
ที่เปิดทางสักแม็กสองแม็กก่อนแล้วหลังกูจะถมกระสุน
ขี้ไปเลยขี้ไปเลยตรงนั้นไปเลย ลาดไปเลยลาดไปเลยเอาหนังสือพิมพ์รองก่อน
อีกวินเดียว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 
อีกวินเดียวครับอีกวินเดียว
ไปไปรีบ
พี่ดูแฮมไปหาเพื่อนเราก่อน
รีบเริ่มหนูแฮมปวดขี้
เร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เอ้าไอ้สัตว์ไม่ยิงกู
อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ครับไม่ครับไม่
ในรั้วเปล่าอยู่ในรั้วอยู่ในรั้ว
อยู่ได้หมดคือไม่
ได้ตรงนี้ได้หมดเลย
น่าจะพันยาเป็นแล้วอ่ะ
มันเยอะเกินมันเยอะเกิน
มันมีคนลุกไม่เป็นอ่ะ
เขาฉีกมาทางขวาเราด้วยนะ
อีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมเข้าไปอีกหน่อยไหม
ที่เรามาขวาเยอะเนี่ย
ใครเขา
เยอะ
เยอะนะ
สมซ้าย
โอ้สายเยอะมากเลยสายมากสายเยอะ
ขวาเลยขวาเลย
ผมซ้ายพี่ผม
ไอ้ชายเยอะนะชายเยอะนะระวังนะ
เฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
ต้องเอาแล้ว
แล้วต้องเอาแล้วเอา
กลับแล้วมันกลับแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
พี่ไว้เอาเลย
สวย
ประตูเลยประตูเลย
สวยทีนึงใส่กูเฮ้ย
หนูโดนหนูโดน
โอ้ปืนยิงปืนยิงปืนยิงปืนมันรอยิงปืนมันรอยิง
เอา
ปืนมันยิง
ไอ้เหี้ยปืนมันขึ้นอยู่ข้างบน
ไอ้ดอมไอ้ดอมทีบ
ฝั่งขวาทุกฝั่งขวาตัวนึงฝั่งขวา
เออมีดมันชุบมันชุบมันชุบ
มันชุบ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 ตัวนี้มันชุบ
ไปเต้ฟันตัวชุบหน่อย
ย้อนหลังย้อนหลัง
ไปพี่ไว้
กูเองอาจจะ
ล่วงล่วงล่วง
ตัวชุบไปหน่อยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไม่จะบอกว่าเราขีบเราขี้ได้เลยนะตัวที่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาทีละคน
หมดหมดหมดปะ
เหลือตัวเดียว
เหลือไอเหลือไอตัวเดียวสวยดอมสวย ยัง
ทีละคนทีละคน
เอาหย่อยปล่อยปล่อยหย่อยปล่อยหย่อยเออสวยแค่นั้นแหละ
กูได้ขี้แล้ว
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ไปหนูแฮมไปอื้อได้
พ่อแบกหน่อยพ่ออุ้มหน่อยหนูไปอื้อก่อน
ว้าวเหลือกักโก้
A few moments later.
ยืนทางใกล้ทางออกอ่ะ
ข้างกูเนี่ยข้างกูเนี่ย
มันโดดลงได้นะตรงนี้
ข้างนอกค่ะ
เลยข้างในข้างนอกได้สองอย่างเลย
พร้อมยังครับ
ควักอาวุธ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 
ฝั่งโน้นเอ้ยโอเคอาวุธเหมือนเดิมใช่ป่ะ
อย่าลืมนะเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะอาวุธอ่ะ
เดินไปขวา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 อย่าโดดดิอย่าโดดดิใจเย็นใจเย็น
มึงอย่านี่มึงอย่ารอนะเว้ยกูบอกว่ามาอัดมึงออกไม่ทันนะเว้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมาแล้ว
มามามา
หลบดิคนนั้นกระโดดหลบหน่อยดิ
ล้มล้ม
เอาสัญญาณนะของเรา
ใจเย็นเพื่อนเราล้มอยู่นะ บอสระวังไม้คอปนะซ้ายมือ
สลับมาข้างหน้าหน่อยดิ
บอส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 มาบอส
เอา
เป็นไฟมาเทอ่ะ
ล้มผมล้มล้ม ไม่ลืม
เข้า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 
ช่วยผม
มาไป เราเข้าหลังดีกว่า
อะไรไปเลยไปเลยลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
หลุดหนึ่ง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 
หลุดหนึ่งหลุดหนึ่ง
มองแกล้ม
ผมล้มอยู่ผมล้มอยู่
ไอ้ถอยถอย
เอ๊ะผักบุ้งโทษผักบุ้งปั๊ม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 ไป
ตายนี่ตาย
เฮ้ยตกไปไหนแล้วตกไปไหนแล้ว
ตายตาย
เอ้ยไอ้ตัวทุบทุบทุบพี่จอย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 พี่ทุบทุบทุบพี่
ตาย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 
เคพี่สวยสวยสวยพี่สวยสวยเหลือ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 
ไปไป
ไอ้ที่ปล่อยพี่ที่ปล่อยพี่
ลบลบ
ใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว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 
เฮ้ยเหลือเหลือผู้หญิง
มี มองแกนปล่อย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 
ให้มอแกนให้มอแกนคนนี้มอแกนขอคนนี้มอแกนขอ
สวย
ให้มอแกนคนเนี้ย
เริ่มไปรถเริ่มไปรถไม่ไอ้มึงไม่เห็นหรอกผู้หญิงคนนั้นใครไอ้สัตว์
โอเคขอไอ้ที่กลัวดีอ่ะ
ทำไมวะ
บอสเนี่ย
ก็มันมีระบบไปคล้ายนั่นไงระบบนั่นน่ะ
ใส่ชุดอย่างโง่ดิ
เออสิ
อย่าตายในน้ำเด็ดขาด
บันไดมันตายบันได
แล้วมันไปนู่นได้ไง
ถามดิ
ก็ระบบมาเถียงกันทำไมมาเถียงกันทำไม
จะเถียงทำไมอะดอม
ไอเราจะรีบออกเหมือนเดิมป่ะรีบออก
ไปยิงไกลดิเอาไปยิงไกลดิไปยิงไกลดิ
จังหวะมันปีนไหนหมงมึงยิงตัวที่ปีน
เออใช่ล่วงนะเจ็บๆนะเจ็บจัดเลย
ผมว่าเลือดได้ผมว่าเลือดได้ผมเลือดได้ไปยิงไกลดิดอมยิงไกลดิไปยิงไกล
อะไร
อยู่แล้วมือลงนะ
ยิงไกลดิไอ้เกมดูไปดิ
แม่งเป็นสตรีมเมอร์ได้ไงวะ
ครบทุกคน
เลย
มีใครหาย
ไม่ได้มีเงินเดือนด้วยไกล
15ครบเนาะ
เถียงอย่างเดียวอย่าเถียง
พร้อมพร้อม
ถ้าทีแคบก็จะมีด
วิ่งวนเลยนะ
เก็บโดดเลยครับเก็บ
ไปไปเอาแล้ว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 
มันยิงทำไมวะ
เรายิงเรายิง
ยิงทำไมวะ
สวยยิงไปยิงไปยิงไปพวกมึงดันเลย
สวย
ดันดัน
ดัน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 
ไปเขาอยู่ยาวเขาอยู่ยาวเขาอยู่
ไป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 
ไปไป
เดียวคนเดียวคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจ
ใจเย็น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 
สวยสวยเลย
นะสวย
อย่าต่อยเนี้ยอย่าต่อยเนี้ย
ถอยถอยใครเจ็บใครเจ็บถอยปั๊มยา
เอ้ยมีคนยืนนี่มีคนยืนนี่ข้างหลัง
โทษไปเลย
ใจเย็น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 
สวยสวยหมดเยอะหมดเยอะหมดเยอะ
เฮ้ยสวยพี่ไหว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 สวย เอ้ยขวาขวา
เฮ้ยมีด เอาผู้ดันมีดเอาผู้ดันมีด
ตายแล้วตายแล้วออกออกออก
เอ้ยโทษโทษไปเรื่อยโทษ
ออกออก
ได้เราได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สวยสวย
ไอ้ติ๊ก
หมออย่าลงมาได้หมอลงมาไม่ได้
มงลงมาแล้วมงไอ้มง
มันชุบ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 พี่มันชุบ
เดี๋ยวคนเดียว
ซ้ายซ้ายหลังเนี่ยหลังเนี่ยเห็นไหม
ข้างในข้างใน
เหลือเยอะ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 
เหลือเยอะใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคนเข้าทีละคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้าทีละคน
ปล่อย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 บอสเลยปล่อยบอสเลย
ตายแล้วตายแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
เฮ้ยเหลือใจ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 ใจ
เคสวย วู้ ลูกากู
โอเค2-0
มิมิแล้วก้าวสางเสนนะน้องน้อง
กูแทงหมดเลย
สวยสวยสวยพี่ไว้แทงสวยอยู่ไหมเนี่ยตรงไม้ผูวะ
Bitch, I'm the